ก็เพิ่งมาครั้งแรกกับวัดเทวราชกุญชร วรวิหารนะคะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นเลยนะคะ พามากราบพระแต่เช้านะคะ วัดนี้อยู่แถวเทเวศร์นะคะ ข้างหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรค่ะ ก็จะมีพระจำพรรษาอยู่ประมาณ สามสิบ กว่ารูปนะคะที่นี่ พระพุทธรูปงามทีเดียวเทียวนะคะ วัดเทวราชกุญชรนะคะ สงบดีค่ะ มาอยู่ข้างหอสมุดแห่งชาตินะคะ วัดเทวราชกุญชร ของราชสกุลกุญชรนะคะ ภายนอกโบสถ์นะคะ สวยค่ะเช้าอยู่นะคะ วันนี้ไม่มีฝนโชคดีจัง องค์นี้เป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่ ไปไหนไม่เคยอดนะคะ คือมีฤทธิ์ทาง โภคทรัพย์ค่ะนะคะ เป็นอัครสาวกหนึ่งองค์ของพระพุทธเจ้าที่เวลาท่านไปไหนด้วยนี่จะ ไม่อดเลยนะคะ บูชาไว้ก็มีกินมีใช้ประมาณนี้ค่ะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ เดิมชื่อ วัดสมอแครงค่ะ มาเปลี่ยนชื่อในรัชกาลที่สี่นะคะ อยู่เทเวศร์นะคะ มีอีกน่าจะมีอยู่อีกอุโบสถหนึ่งเดี๋ยวหาทางเข้าอยู่ ก็เป็นมุมที่เห็นสะพานพระรามแปดสวยดีนะคะ กลางคืนน่าจะสวยนะ นี่เป็นด้านหลังวัดค่ะ เป็นวัดเก่านะคะ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ สมัยก่อนเราก็ต้องอยู่ริมน้ำนะคะ วัดส่วนใหญ่นี่จะอยู่ริมน้ำค่ะ เพราะเป็นเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญ แล้วก็ทางยุทธศาสตร์การรบด้วยนะคะ นี่ก็เป็นแผนผังของวัดเทวราชกุญชรนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิหารหนึ่งนะคะ ต้องไปอ่านดูว่าด้านนี้ชื่ออะไร อันนี้เป็นพระอุโบสถนะคะ สร้างในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ สร้างใหม่ อันนู้นน่าจะเป็นอันเก่านะ นี่น่าจะเป็นอันใหม่ เป็นโบสถ์ใหม่นะคะ รอสามสร้าง นี่เป็นสถาปัตยกรรมสมัยก่อนนะ สวยจังเลยไปก็จะเป็นท่าน้ำนะคะ นับเป็นบุญที่ได้มา นี่ภายในอุโบสถนะคะ อุโบสถนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ โหงดงามมากเลยค่ะ สวยจัง มีนางฟ้านางสวรรค์เยอะแยะเลย มาครั้งแรกประทับใจมากเลยค่ะ วัดเทวราชกุญชรนะคะ เข้ามากราบพระกันได้ ระหว่างดูนี่ก็สวดอิติปิโสหรือตั้งนะโมไปด้วยก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ